เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ผมก็ดับให้เพื่อนดับไว้ก่อนให้เพื่อนสมาชิกได้ ได้เห็นเส้นนะครับ ว่ามีการลักษณะเป็นการดับยังไง จะได้ไม่เสียเวลาในการรอดับนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือ Freehand Tool นะครับ Freehand Tool แล้วเราก็กดค้างไว้แล้วลาก เอาเส้นบรรจบเส้นบรรจบหรือเปล่าเราเช็คด้วยวิธีกดตัวนี้เติมเข้าไปนะครับ เราก็มามาดัดเส้นอีกนิดนึง ลบโหนดที่ไม่จำเป็นออก เพราะ freehand นี้ถ้าเราลากช้ามันโหนดจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แนวขอบของหูนะครับ ด้านบนด้านล่าง ส่วนตัวนี้เป็นโครงของผม โครงของผมนี่ เราลงสีก่อนก็ได้ เราก็จะมองเห็น ขอบของใบหูนะครับ แล้วก็มาเชื่อมกับเส้นของขอบใบหูอย่างลักษณะตัวนี้นะครับ แล้วก็มาลงตรงนี้จากตรงนี้เป็นเงาของคอขึ้นมา แล้วโค้งเพื่อให้มีมุมของ ใบหูมา ขึ้นตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็เช็คดูว่า โอเคไหมเราก็ด้วยกัน ลากออกมา แล้วลองเติมสีดำเข้าไปดู ดูว่าส่วนหูตรงไหนที่เราจะต้องการเพิ่มเติมเข้าไปเราก็วาดเพิ่มเติมเข้าไปถ้า เราพอใจแล้วเราก็กรอกแค่นี้นะครับ ส่วนของหนวดเนี่ยลักษณะการ วาดนี้ให้เราจะวาดเป็นจุดหรือวาดเป็นเส้นก็ได้นะครับ แต่วาดเป็นเส้นก็ จะดูดีกว่าครับ ผมต้องลืมล็อก object คืนก่อน แล้วเลื่อนนิดนึงไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันจะผิด คลิกขวาแล้วก็ล็อก object ไว้ เส้นเส้นหนวดนี่คือวาดส่วนส่วนมัน ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ก็จะมีแนวตามเหมือนลักษณะกับ เหมือนเส้นผมนะครับ เราจะวาดเป็นแนวเป็นตามสันของตัว หนวดนะครับ อันนี้เรา อย่าเพิ่งเชื่อมเราดึงไปก่อน แล้วก็ลากออกไปดูนะครับ เพื่อเพื่อจะเห็นว่า แนวที่ทำนี่โอเคไหม เราก็มาเก็บ รายละเอียดของพวก ส่วนที่เป็นหนวดนะครับ อาจจะใช้ วิธีก๊อปเอากับกระจกไปอีกด้านหนึ่ง คือเส้นหนวดนี่เราค่อยๆมาแต่งทีละนิดทีละนิดอย่าให้เยอะ ถ้าเราจะลงสีแบบลักษณะจางๆนิดนึงนะครับ ไม่ให้เขาเด่นมากเกินไปหรือเป็นสีดำ ทีนี้เราก็มาวาดโครง ของหน้าที่มี ตัวแนวโค้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ